ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เจ้าคือว่าถ่ายทางหลังนำ พูดไปถ่ายอยู่ในประตู โอ้ มีมุมกล้องเนี่ย สุดยอดเลย
ปากปูไปเลย
ไปไส ฮะ
ดูนางเล็มต่อ
ไปไส
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวเช้านำกันข้าวเช้าตอนบ่ายสอง เอาที่กินกันมาทำไมอ้วน
บ่ เดี๋ยวอ้วน
ใส่มือดีกว่า
ออกไปท้องนอนล้านเรา
มาม่า
แทนที่สิเอากล้องอันนี้ถ่าย สิได้เห็นเจ้าของว่าซั่นเถาะ
แม่นจ้ะ
มันเชยแล้ว คลิปถ่ายคลิปลง บ่เฮ็ดกันแล้ว
ที่ต้องเฮ็ดมันเลย
เอ้า
ต้องเฮ็ดหยัง
บ่ต้องเฮ็ดหยัง นี่กินใบบักม่วง ดีนะลมดีนี่
ไฟดับ
หนาวได้สองมื้อ
สองมื้อหยังมื้อเดียว
บ่
บ่ซ้ำหนาวซ้ำ
อย่าว่า
แต่ว่าหยัง
อย่าว่าซั่นดอก ว่าเอาความนัวไอ้เนี่ย ใบอันนี้มันก็ให้รสชาติคล้ายๆ พวกใบหม่อนใบหยังนี่ล่ะ ว่าต่อไป เออ ติดบ่น้อบักม่วง โซเดียม
ร่างบ่ได้กินดู
ข้อยรู้แล้วเป็นหยังข้อยลดน้ำหนักตอนมันจั่งลงหลายเพราะว่าข้อยบ่กินข้าวแม่นบ่น้ำตาลก็บ่กิน มันก็บ่ได้ลดถึกผิดวิธีเดะคือกินอิ่ม
ออกกำลังกายนำแต่กี้ออกกำลังกายเดี๋ยวนี้บ่
เออนั่นล่ะ
นี่บ่ออกหยังเลย
มื่นตาเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้มีแต่ว่าอั่น ไอ้บ่กินข้าวบ่กินข้าวซื่อๆให้กินคือเก่าแล้วก็กำลังกายก็บ่ออก
มีเวลาเนาะ
มี เยอะแยะ มันยากเนาะ
งานหลายจะตาย
อืม แสง
อืม อืม
แดดคัก
ยูทูบเบอร์100 ล้านซับ
นี่แหละเขาเอิ้นว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
ติ
อืม
ยูทูบเบอร์ อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง มาไข่ต้มครับ แต่ว่าขนาดนี้ที่เบิ่ง โอ้ยว่าสิตำส้มตำครับคร้าน <laughs> ไปนั่งกินอยู่เทิงคันแท นี่ต้มดอกบักม่วงนี่คนสิเบิ่งหลายแกล้มกับอั่นส้มตำ
ก็เฮ็ดติล่ะเฮ็ดหลุมช่องกับของติล่ะสิได้รู้ว่าเบิ่งหลายบ่
<laughs> มาครับต้มดอกบักม่วงครับ แต่ว่ามันกินได้เดะ
ที่บ้านไฟดับไหมเนี่ย
ดับค่ะ
ดับครับ
ดับเหมือนกันนะ
จ้า
ทำอะไรไม่รู้เนี่ย หัวเตียงนก บรรยากาศครับว่า
แล้วย่างมาหันเขายิ้มให้
ฮะ
เขาย่างมาเขาแวะเข้ามานี่แล้วยิ้มให้แต่เขาบ่ยิ้มให้หรอกเขาค้าเว้า
พี่ปัง
อืม
พี่ปัง
อยู่บ้านหลังใด นอนอยู่สี่โค้งกันตรงนี้
กินอย่างเดียวช่วงนี้เห็นบ่
กินข้าวมื้อละสองคาบแบบ
ข้อยถือ เออมื้อนี้ให้มันกินนั่นน่ะเลือกตอนไก่มาให้หยำเข้าครับ
อืมเผ็ด
ดังปึ้งอยู่เยอะ เอาย่างมา
หากิน
มีเวลาได้หยอกนำเลย
กินมาล่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ง่ายครับ เพชรดังตึงเนี่ย
นี่ออก6 โมงบ่ะ6:30 ประมาณนี้ นั่งรถแบบนั้นปวดทรมานดากเลย ปวดเบิด ขนาดนั่งเอา
เบาะมันแข็งเนาะ หั่น มันตอน อ้วนแฮงกว่า หรืออาจจะอ้วนน้ำคนเรื่อง
ถ้าน้ำหนักมันขึ้น15โลอะอ้วน
ผิดอยู่ดิเนี่ย
ใช่กูว่าใช่ว่าผิด หาทำจักอิหยังผู้ใดพาว่า
หืม
อย่าหาทำ เอ้าเน็ตบ่มีตัวละกำลังสิส่งให้โอ้ยบ้าเอ้ย บ้าบอกันเลยทีเดียว เจ้าคือว่าถ่ายทางหลังนำอู้ไปถ่ายอยู่ในประตูพุ่น โอ้มีมุมกล้องเลยเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ
มาเสียงกันหน่อย เสียงกันหน่อยมึงเขาผ่อน
โกโก้โก้มาขึ้นมานี่ไหม มาอึบอึบโอ้ยหูเลยวะพูดล่ะขึ้นกระโดดเราได้เหรอ โอ้เรื่องเออ
ที่เลี้ยงมันเกลียด มันพูดกับก็คือน้องอะไรฮะ ไม่อาบน้ำ
กันดีแชมพูมันก็เหลืออยู่เด้ล่ะ
เนี่ย
นั่นเดี๋ยวตั้งอยู่นั่นน่ะแชมพูมันเลยน่ะ มันเบิดแล้วบ่
มันพูดเบิดเป็นศาสตร์แล้วอันนั้นมันอย่าท้านุ้งแม่ มั่ว มันเบิดดูว่ามัน3 อาทิตย์เลย
ซื้อขวดหน่อยเนาะ โก้เนาะ โอ้ยกินแน่ กินแน่แม่กินแน่ กินกิน
นั่งกินข้าว
บ่กินซ้ำผัก อุ้ย ชั่วโมงนี้กินหมด
สำหรับมื้อนี้ไปกันจ้ะปากปูไปแล้วนี่
ไปไส ฮะ
เดี๋ยวนั่งเล็มต่อ
ไปไส ไปไส เอาไปไส ไปไสไปไส
ไปเที่ยว
โอ้ไปเที่ยว ไปเที่ยวอั่น คุณบ่ ทะเลบ่ ฮะ ไปเที่ยวไส ฮะ
เผ็ดอยู่ดิ
โกโก้ พร้อมเตรียมพร้อม เออ นั่งเบิ่งหนังบ่มึง โกโก้ ควันเขียว
อ้วนแฮงบ่อ้วน หรืออาจจะอ้วนน้ำคนเนี่ย
ถ้าน้ำหนักมันขึ้น15โลอะอ้วน
กินข้าวมื้อละสองคาบ เทื่อละถ้วย คือบ่เอาบักพริกออกจากขาเจ้าของ ก็อยู่ซื่อๆอยู่
เออก็บ่ได้เฮ็ดใส่เนาะ ผู้ใดเฮ็ดใส่คือบ่มาเอาออก อือ